ประมาณนี้นะครับปลากั้งตัวใหญ่ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาหาปลากั้งหนึ่งวันนะครับ ก็หาในลาห้วยเล็กๆเช่นเคยนะครับ ลาห้วยแบบนี้ปลากั้งเยอะนะครับเราจะเอาเบ็ดไปปักไว้ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็บริเวณนี้ไม่ได้มา ปักเบ็ดไว้นานแล้วนะครับก็จะใช้เบ็ดประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะมีปลากั้งเยอะนะเดี๋ยวเราไปใส่ไว้ตรงนู้น ก็จะใส่ไว้ด้านข้างประมาณนี้ครับ โดยที่ น้ำเล็กๆแบบนี้ ปลากั้งเยอะนะครับ ตรงนี้นะ ดูดูมีที่ใส่ไหม ก็ต้องเดินประมาณนี้นะครับ แบบว่าต้องหาใส่ด้านข้างปลากั้งมันจะชอบอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วห้วย มาเดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ทีนึง ก็ใส่ลงไปเสกหลายที่แล้วนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อ รอบนี้ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนที่เราเอาขึ้นมาทีเดียวนะครับ ดูถ้าทางเหมือนจะมีปลา ปลาช่อนนะครับ โอ้ถ้าดังน้ำยิบปลานี่พอดีเลย ดูดิ น้ำใสมากนะครับ ปลาว่ายไปว่ายมา ฟันน้อง มีปลาช่อนมาก ใส่เบรกก่อนนะครับ มาดูบริเวณนี้น้ำใสมากนะทุกคน ดูเหมือนจะมี ปลาทีเดียวนะครับ นี่โอ้ ถ้าเราเอาแหมาได้พอดีเลย มาเดี๋ยวเรากลับไปเอาแหก่อนนะครับ อย่าโยนลงไปตรงนี้สักทีหนึ่งโอ้ตัวใหญ่ๆอยู่นู่น ดังนังไปด้วยทอแหไปด้วย ปลาตัวใหญ่ๆจะอยู่ลุ่งนะครับนี่มีตัวนี้ขึ้นมา โอ้ตัวใหญ่ๆว่ายไปว่ายมา ดูฝั่งนี้หรอ ปลามันน่าอยู่ตัวนี้โอ้ตัวนี้เยอะเลยทุกคนโอ้ปลาปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก เข้าไปในนู่นละ เดี๋ยวเรากลับไปเอาแหงก่อนนะครับ เราจะเอาที่หยิบลังมาด้วย มาครบชุดทีเดียวนะครับ ดูบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะมีปลาเยอะนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอาแหง เอาแหงมาด้วยแล้วก็เอา ที่หยิบลังมาด้วยนะครับแล้วก็จะดังน้ำไปด้วย มาเดี๋ยวเรากลับไปเอาก่อนนะครับ ก็ทีนี้เราพร้อมแล้วนะครับแหงก็พร้อม ดังน้ำเออที่หยิบปลาก็พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเบรกออกแล้วก็ดังนางขบงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหลัง ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ดูท่าทางเหมือนจะมีปลาแต่เราจะลงไปอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เจอเดี๋ยวเรา ขึ้นไปหาเบ็ดที่เราใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปบริเวณนี้ก่อนนะครับ โอ้ยปุยวะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเบ็ดขบวนดีกว่านะครับ บริเวณนี้มีแต่ตัวเล็กนะครับ ตัวที่เราตรง ตอนที่เราดูเมื่อกี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ เบ็ดที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ก็บริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ว่าได้ปลากั้งกี่ตัวแล้ว มันน่าจะได้นะแต่ไม่รู้ว่ากี่ตัวดี เบ็ดเราก็ยิง โอ้ดึกตึงนะฮะเดียว ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ น่าจะสุกแข็งแหละ เอาแขนรัวดู โอ้ไม่โดน เป็นไปได้ไงว่า ไม่โดนนะคันนี้ เดี๋ยวขึ้นมาหลายที่แต่ก็ไม่โดนนะฮะโดยที่มันติด เบ็ดขับอีกคันหนึ่ง มันน่าจะปูหรือเปล่านะฮะมันเอา ไส้เดือไปกิน อันดับแรกเราของดูแหกทีนึงก่อนนะครับดูถ้าทำอาจจะมีปลา โดนนะทุกคนแต่ตัวเล็กไปหน่อยนึง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ตัวประมาณนี้ ดูแค่ตัวเดียว ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมานะครับได้สองสามตัว ตัวมันจะเล็กไปหน่อยนึง ทีนี้มีถ้าที่ยีปลาถ้าเบรกแล้วก็แห้งไปด้วย เดี๋ยวเราจะโยนลงไปบริเวณนี้ด้วยนะครับ ได้หลายตัวอยู่นะทุกคนก็จะใส่ไว้ในนี้ ดูดิ มีแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับ นี่ไง เบ็ดเรายังเอาออกไม่หมดนะครับ ก็ตัวก็ประมาณนี้ หลายตัวทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นลำห้วยเล็กๆก็มีแต่ปลาไซส์เล็ก เดี๋ยวเราขึ้นไปโยงคาโบอีกทีนึงนะครับ ตัวที่เราเห็นปลาเยอะๆนะครับ ก็โยแห่งลงไปแล้วนะครับ อันดับแรกเราของเอาเบ็ดขึ้นมาว่าจะได้กี่ตัว ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้ก็บริเวณนี้ นี่ดำน้ำก็ได้นั่นแหละ เอาเบ็ดออกมาก่อนนะครับ โอ้คันนี้เหมือนดึง ผมไม่ดง เหมือนดึงแต่ไม่ดงนะครับ ก็เหลือคันนี้นะครับ ดูไหมไม่ดง โอ้ดงนี่หว่า ได้นะครับปลากั้ง ตัวไม่ใหญ่มาก นี่ไง นี่ใส่ไว้ในนี้ ก็ได้หนึ่งแต้งนะครับ ก็ปลากั้งสวยงาม สีสามสวยนะครับก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ สายพาปลาช่อน มาเดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม เบ็ดที่เหลือเราจะไปปัดไว้รอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะหาปลาตรงที่เราโยแห่งลงไปเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกับมีปลาเยอะนะครับ มาเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์เก็บไว้ในโรง เอาแหงออกมาก่อนนะครับ น่าจะโดนปลาหลายตัว นี่โอ้มีมีอยู่นะครับ เอาแหงขึ้นมา หัวจะนุ่มนะครับ น่าจะโดนหลายตัว ถ้าเราเอาขึ้นมาน้ำคงแน่ ดูหน้าทุกคนแต่ว่า ไซส์เล็กมาเดิม เราก็เอาแหมมากองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บปลาเมื่อกี้มีปลาหลายตัวอยู่นี่นะ มองเผลอๆแบบนี้ไม่เห็นสักตัว มีแต่ปลาตัวเล็กเกินนะฮะดูแหไม่ได้ เดี๋ยวเราของปรับเบ็ดไว้ก่อนนะครับปรับปลากั้งสักตัวสองตัว แล้วก็เราก็จะลงดังนังบริเวณนี้นะครับตรงนี้น่าจะมีปลาไซส์ใหญ่ เราปรับเบ็ดก่อนนะครับ ก็ปรับเบ็ดไว้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะดังนางแล้วนะฮะก็เอาอุปกรณ์มากองไว้นี่ ได้ปลาหลายตัวแต่ตัวเล็กไปหน่อยนึง ก็ได้ ก็แห่งก็อันนี้นะครับ หลายตัวแต่ตัวเล็กไปหน่อยนึง มีแต่ปลาตัวไซส์เล็กๆเดี๋ยวเราจะดังนางไปด้วยนะครับมารับพร้อมที่ดังนางแล้วนะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ ก็จะลงบริเวณนี้นะครับ จะลงไปน้ำใสมาก เมื่อกี้เหมือนมีปลาตัวใหญ่นี่ไงขึ้นมาแล้วสองตัว เวลาอยู่แห่ง ไม่ออกมา ไปละไปละ กลับเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดังนั่งลงไป ที่เราก็เจอปลาดุกหนึ่งตัวนะครับยิงแต่ว่ามันโดนมันหลุดเฉย โดยที่นั่งมัน ขุ่งไว้นะครับเวลาเรา ไปไปมามาแป๊บเดียวนั่งก็ขุ่งแล้ว และเราเอาเบรกออกมาดีกว่านะครับ ว่าจะได้ปลากี่ตัว ก็ดูแต่คันแรกนะครับ คันนี้ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า มันก็ดึงมาดึงนะครับ ได้แล้วก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ มาก่อนเหลืออยู่สองที่เดี๋ยวคือไปต่อ สองที่ก็ปรับไว้บริเวณนี้นะครับ ตัวที่เรามาดังน้ำเมื่อกี้ปลาดุกอยู่บริเวณนี้ น่าจะไม่ดงมั้ง ที่เรามาใส่ไว้ก็คือตรงนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ว้าวตัวนี้ใหญ่ครับ แล้วเราก็ได้ตัวใหญ่นะครับ ทุกคนตัวนี้ใหญ่ดีนะครับประมาณนี้นะ ก็ถือว่าไฟงามทีเดียว นี่ ประมาณนี้นะครับ ปลากั้งตัวใหญ่ สวยงาม สวยดีนะครับ ก็ตัวไซส์ใหญ่ ปลากั้ง แบกตัวใหญ่แบบนี้ นานๆจะได้ตัวนะครับ ก็สีสามสวยดี ใส่พามปลาช่องนะครับ มาเราก็ได้ปลากั้งสามตัวทั้งหมด เดี๋ยวเราไปล้วงก่อนนะครับ พอเราเอากลับมาล้วงแล้วนะครับ ปลากั้งใหญ่สุกมีตัวเดียวนะครับ ก็ได้ปลาทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ปลากั้งใหญ่สุก ยังไม่ตายนี่หว่า ก็มีปลาอย่างอื่นก็ ที่เราทอดแหงได้แต่ตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับ ถ้าที่เราตกได้ก็คือตัวใหญ่หน่อยนึงปลากั้งนะครับ ก็ได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับพบกับ อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ